สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง พัฒนาการของวัยเด็กตอนต้นนะคะ ช่วงอายุ 6-10 ปีค่ะ ซึ่งเป็นช่วงที่ดิฉันสนใจมากๆค่ะ โดยจะอธิบาย 4 ด้านหลักๆ ดังนี้นะคะ 1. ด้านร่างกาย การเปลี่ยนแปลงนะคะ กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น ใช้มือทำงานละเอียดได้ดีขึ้นค่ะ การทรงตัวดีขึ้นค่ะ ส่งผลให้ทำกิจกรรมต่างๆ ได้คล่องขึ้น เช่น เขียนวาดรูป เล่นกีฬาค่ะ กรณีเหตุการณ์นะคะ เช่น เด็กเขียนหนังสือได้เร็วขึ้น และเล่นกีฬาได้นานกว่าเดิมค่ะ ความต้องการทับความเข้าใจนะคะ ต้องการอุปกรณ์และกิจกรรมที่เหมาะสม เช่น กีฬา วาดรูป เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อค่ะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงก่อนวัยรุ่นช่วงท้ายอายุค่ะ ส่งผลให้อาจรู้สึกสงสัยเกี่ยวกับร่างกายของตัวเอง กรณีเหตุการณ์นะคะ เช่น สังเกต รูปร่างของตัวเองค่ะ ว่าตัวเองสูงขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงด้านอื่นๆขึ้นค่ะ ความต้องการทับความเข้าใจนะคะ ต้องการคำอธิบายง่ายๆ และการยอมรับจากผู้ใหญ่ค่ะ 2. ด้านอารมณ์นะคะ การเปลี่ยนแปลง เด็กจะควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นค่ะ เริ่มเห็นอกเห็นใจผู้อื่นค่ะ ส่งผลให้เด็กโกรธน้อยลงขึ้นค่ะ และสงบขึ้น เข้าใจความรู้สึกของคนรอบข้างค่ะ กรณีเหตุการณ์นะคะ เช่น โดนเพื่อนล้อแล้วพยายามไปบอกครูแทนการร้องไห้ค่ะ ปลอบใจเพื่อนที่กำลังเสียใจอยู่นะคะ ความต้องการทับความเข้าใจค่ะ ต้องการคำชมเมื่อควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ค่ะ ต้องการแบบอย่างที่ดีจากผู้ใหญ่ค่ะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ ต้องการการยอมรับ ส่งผลให้มีความรู้สึกภูมิใจหรือผิดหวังต่อผลงานนั่นเองค่ะ กรณีเหตุการณ์นะคะ เช่น ทำงานไม่ได้ตามคาดและรู้สึกผิดหวัง ท้อค่ะ ความต้องการทำความเข้าใจนะคะ ต้องการกำลังใจและคำอธิบายว่าผิดพลาดได้ แก้ไขได้เสมอ ด้านสังคมนะคะ การเปลี่ยนแปลงมีเพื่อนสนิทมากขึ้น ยอมทำตามกติกานะคะ ส่งผลให้เรียนรู้การเข้าสังคมค่ะ เล่นเป็นทีมได้ดีขึ้นค่ะ กรณีเหตุการณ์นะคะ เล่นกับเพื่อนเป็นกลุ่ม เล่นกีฬาและตกลงกติกาเองได้ค่ะ ความต้องการทับความเข้าใจนะคะ ต้องการการฝึกแบ่งปันและเคารพกติกาค่ะ ต้องการผู้ใหญ่สอนกติกาที่ถูกต้องและชัดเจนค่ะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ แก้ปัญหาด้วยตัวเองด้วยการพูดคุย ส่งผลให้ความขัดแย้งลดลงค่ะ กรณีเหตุการณ์นะคะ เช่น ทะเลาะกับเพื่อนแล้ว กลับมาคืนดีกันค่ะ ความต้องการความเข้าใจนะคะ ต้องการให้ผู้ใหญ่สอนการพูดคุยอย่างเหมาะสมค่ะ สี่ด้านปัญญานะคะ การเปลี่ยนแปลง สมาธิยาวขึ้น ใช้เหตุผลมากขึ้น ส่งผลให้การเรียนรู้ต่อเนื่องค่ะ เด็กสามารถตัดสินใจมีตรรกะที่ดีค่ะ กรณีเหตุการณ์นะคะ เช่น เด็กทำการบ้านได้นานขึ้นไม่วอกแวกค่ะ เด็กแยกแยะว่าอะไรถูกหรืออะไรผิดค่ะ ความต้องการทับความเข้าใจนะคะ ต้องการสภาพแวดล้อมที่เงียบ ต้องการคำอธิบายที่ชัดเจนจากผู้ใหญ่ค่ะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ ทักษะภาษาและคณิตพัฒนาเร็วค่ะ ส่งผลให้อ่านเขียนคิดเลขเร็วขึ้นค่ะ กรณีเหตุการณ์นะคะ เช่น อ่านหนังสือได้เร็ว หรือคิดเลขเร็วขึ้นค่ะ ความต้องการทับความเข้าใจนะคะ ต้องการการฝึกอย่างสม่ำเสมอ และสื่อการเรียนที่เหมาะสมจากคุณครูหรือผู้ใหญ่ค่ะ ขอบคุณค่ะ